Yogurt and Topping ผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตจากนมแพะเพื่อสุขภาพ ที่มาของแผนธุรกิจ ในปัจจุบันกระแสอาหารเพื่อสุขภาพเป็นที่นิยมมากขึ้น ธุรกิจหรือร้านค้าที่จำหน่ายอาหารเพื่อสุขภาพในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยังไม่มีความหลากหลายของประเภทอาหารเพื่อสุขภาพมากเท่าที่ควร โดยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารประเภทของคาว และอาหารคีโต ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูง หากเราสามารถนำกระแสดังกล่าวมาปรับใช้ให้เกิดธุรกิจใหม่ เพื่อตอบโจทย์ต่อเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ เพื่อให้กลุ่มลูกค้าผู้รักสุขภาพ รู้สึกมีความสุข และสนุกกับการเลือกทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ไม่จำเจ ทางผู้ประกอบการจึงเลือกนำโยเกิร์ต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากในหมู่คนรักสุขภาพ ผู้ประกอบการจึงเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการนำนมแพะมาทำโยเกิร์ต เพื่อสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในพื้นที่ และเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้แก่ผู้ที่รักในการทานอาหารเพื่อสุขภาพ และผู้ที่แพ้ผลิตภัณฑ์จากนมวัว ผู้ประกอบการได้เกิดแนวคิดที่ว่า เราจะสามารถสร้างความโดดเด่นและมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตของเราได้ โดยการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย และช่วยสนับสนุนเกษตรกรภายในระดับภาค และกระจายรายได้สู่ชุมชนเพื่อสร้างโอกาสให้แก่คนในพื้นที่อย่างแท้จริง ร่างแผนธุรกิจ BMC Key Partners ได้แก่ ฟาร์มแพะ สวนผลไม้ ร้านธัญพืชและกราโนล่า ร้านสะดวกซื้อรายใหญ่ และบริษัทขนส่ง Key Activities มีวัตถุดิบที่หลากหลาย และวัตถุดิบจากท้องถิ่นเปลี่ยนไปตามฤดูกาล เพื่อสร้างกิมมิคให้กับธุรกิจ Key Resources ได้แก่ ผู้ประกอบการจำนวน 11 คน และเงินทุน Value Propositions ได้แก่ สินค้าสามารถแก้ปัญหาให้กับกลุ่มลูกค้าที่แพ้นมโคได้ ตอบโจทย์ต่อคนรักสุขภาพ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาในการเลือกซื้อสินค้า และมีทางเลือกที่หลากหลายสำหรับผู้บริโภค Customer Relations ได้แก่ เลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ บริการด้วยความจริงใจ ถ้าหากสินค้ามีปัญหาสามารถเคลมสินค้าใหม่ได้ทันที จัดโปรโมชั่นแต่ละเทศกาล และมีกิจกรรมให้ลูกค้าร่วมสนุก Channels ได้แก่ หน้าร้าน แพลตฟอร์มออนไลน์ และการจัดส่ง Delivery Customer Segments ได้แก่ กลุ่มบุคคลทั่วไป กลุ่มคนแพ้นมโค และกลุ่มคนที่รักสุขภาพ Cost Structure ได้แก่ ค่าใช้จ่ายในการผลิตโยเกิร์ต เช่น นมแพะ 18,800 บาทต่อเดือน ค่าไฟ 4,000 บาทต่อเดือน ค่าน้ำ 1,500 บาทต่อเดือน ค่าท็อปปิ้ง ผลไม้ ธัญพืช 26,000 บาทต่อเดือน ค่าขนส่ง 4,600 บาทต่อเดือน ค่าภาชนะ 12,000 บาทต่อเดือน ค่าโฆษณา 1,400 บาทต่อเดือน และค่าใช้จ่ายจิปาถะ 1,500 บาทต่อเดือน Revenue Stream สร้างยอดขาย 60 ขึ้นไปต่อวัน ในราคาถ้วยละ 59 บาท สามารถเลือกท็อปปิ้งได้ 2 อย่าง หากต้องการเพิ่มท็อปปิ้ง จะต้องจ่าย 10 บาทต่อ 1 ท็อปปิ้ง บทวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงิน ประมาณการยอดขาย ถ้าหากสร้างยอดขายให้ได้ 60 ถ้วยขึ้นไปต่อวันในราคาถ้วยละ 59 บาท สามารถเลือกท็อปปิ้งได้ 2 อย่าง หากต้องการเพิ่มท็อปปิ้ง จะต้องจ่ายในราคา 10 บาทต่อ 1 ท็อปปิ้ง ประมาณการจุดคุ้มทุน ต้องสร้างยอดขายให้ได้ 34 ถ้วยต่อวันในราคาถ้วยละ 59 บาท จึงจะได้รายได้อยู่ในจุดคุ้มทุน อยู่ที่ราคา 2,000 บาทต่อวัน ประมาณการจุดคุ้มทุนสามารถคิดคำนวณได้จากต้นทุนต่อเดือนประมาณ 60,000 บาท เท่ากับต้นทุนวันละ 2,000 บาท ถ้าขายได้ 60 ถ้วยต่อวัน ในราคาถ้วยละ 59 บาท จะได้วันละ 3,540 บาท ดังนั้นจุดคุ้มทุนคือต้องขายได้ประมาณ 34 ถ้วย ในราคาถ้วยละ 59 บาท จึงจะได้วันละ 2,006 บาท ซึ่งจะอยู่ในจุดคุ้มทุนคือ 2,000 บาท ประมาณการยอดขายสามารถคิดคำนวณได้จากต้นทุนต่อเดือนราคา 60,000 บาท เท่ากับต้นทุนวันละ 2,000 บาท ถ้าต้องการขายให้ได้กำไรที่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ค่าตอบแทนและค่าเสียเวลา จะต้องขายให้ได้ประมาณ 60 ถ้วยต่อวัน ในราคาถ้วยละ 59 บาท จะได้วันละ 3,540 บาท ซึ่งถ้าหากขายได้ 60 ถ้วยต่อวันในระยะเวลา 1 เดือน จะได้ประมาณ 106,200 บาท จากนั้นนำประมาณการยอดขายมาลบกับต้นทุน จะได้กำไรเดือนละ 46,200 บาท ดังนั้น ประมาณการยอดขายและประมาณการจุดคุ้มทุนข้างต้น จึงเป็นโครงสร้างที่ตอบโจทย์มากที่สุด